I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับพบกับผม sian p เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับฟุตบอลประจำวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับผม ก็วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันพรีเมียร์ลีก day นะครับผม ก็ต้องย้อนกลับไปที่เมื่อวานที่ให้ไปสี่คู่นะครับคู่แรกก็คือวางไบรตันนะครับไบรตันก็เสมอกับคริสตัลพาเลซไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของ คู่ที่สองเนี่ยวางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ ถล่มไฟบวกไปห้าต่อหนึ่งนะครับผม แล้วก็คู่ที่สามนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับวางนีสนะครับนีสก็ชนะนองไปสองต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของ ตุรกีซุปเปอร์ลีกครับวางเบซิกตัสนะครับเบซิกตัสก็ชนะกาเซนเตปไปแค่หนึ่งต่อศูนย์นะครับผม ก็วันนี้นะครับมาดูครับสี่คู่ที่วิเคราะห์กันมานะจะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับ ก็มาที่คู่แรกนะครับวันนี้เรียกได้ว่าคู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยนะครับแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับฟอร์มหลังสุดของแมนซิตี้นะครับชนะรวดเลยนะครับนัดล่าสุดก็ชนะสวิตดอนไปสี่ต่อหนึ่งใน เอฟ เอ คัพนะครับผม แล้วก็เชลซีเนี่ยชนะสามเสมอสองครับนัดล่าสุดก็ชนะสเปอร์มาหนึ่งต่อศูนย์ในคาราบาวครับนะครับผม ก็บอกได้เลยว่าวันนี้เชลซีมีลุ้นแชร์แต้มกลับได้เลยนะครับเพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ดีนะครับแล้วก็เก็บชัยสามหนท้ายทุกรายการนะครับแถมซัดรวมกันทั้งสิ้นแปดประตูเลยทีเดียวครับแม้ผลงานเฉพาะในลีกจะจบแบบเสมอค่อนข้างเยอะตลอดช่วงหลังนะครับแต่ก็ถือว่าเชลซีเนี่ยแพ้ยากนะครับและสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆมาได้เรื่อยๆนะครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นอย่างแมนซิตี้เนี่ยที่ชนะรวดมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าการเผชิญหน้ากับคู่แข่งรายนี้สี่ครั้งเนี่ย แมนซิตี้นี่ปลาใช้ไปถึงสามครั้งนะครับ บ่งบอกว่าศักยภาพทีมของทั้งคู่เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มีโอกาสจบเสมอสูงนะครับฉะนั้นเกมนี้แนะนำให้ลองเชลซีนะครับเชื่อว่าเชลซีวันนี้โชว์เหนือแน่นอนนะครับผมคู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ฟอร์มหลังสุดของวูฟนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปสามต่อศูนย์นะครับผมใน เอฟ เอ ครับนะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับชนะสองเสมอสามนะครับนัดล่าสุดก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสี่ต่อหนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะครับผม วูฟนี่ฟอร์มเริ่มเข้าฝักนะครับในส่วนของเซาท์แฮมป์ตันก็แบบมาเงียบๆนะครับแต่ฟอร์มในรังก็ยังเป็นคำถามสำหรับวูฟนะครับหลังจากสะกดชัยไม่เจอติดต่อกันมาสามเกมแล้วก็ ยิงประตูไม่ได้นะครับแต่ถ้าว่าสองในสามนัดดังกล่าวก็เป็นเจอกับ ทีมใหญ่ๆอย่างลิเวอร์พูลเซลเชลซีนะครับเอ่อก็พอจะเข้าใจได้อยู่นะครับในขณะที่สถิตินอกบ้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ทำได้ดีนะครับโดยบุกเสมอพาเลซและชนะเวสต์แฮมนะครับช่วงสองครั้งล่าสุดนะครับ ยิงลงกันไปห้าลูกนะครับมองแล้วนัดนี้น่าจะมาบี้กันสนุกนะครับ แต่ส่วนตัวก็ชอบความดุดันของเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดยเฉพาะจังหวะเข้าทำที่ เนียนตามากนะครับ แต่เจ้าถิ่นอย่างวูฟก็ต้องลุ้นกันเกมต่อเกมนะครับ รวมถึงสามหนหลังที่เซามาเยือนสังเวียนแห่งนี้ก็ไม่เคยแพ้กลับออกไปเลยนะครับผม ดังนั้นภาพรวมสูสีนะครับ ฉะนั้นเกมนี้ผมขอวัดใจลองลองวูฟอะลองเซาแฮมป์ตันน่าจะโอเคกว่านะครับผม คู่ที่สามครับ นอริชนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับผม นอริชนี่ฟอร์มแย่มากนะครับ ห้านัดหลังสุดนี่ชนะหนึ่งแพ้ไปถึงสี่นะครับ นัดล่าสุดก็แพ้เวสต์แฮมไปศูนย์ต่อสองนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกับฮัลซิตี้ไปสองต่อสองใน เอฟ เอ ครับนะครับผม ก็ต้องยอมรับว่าทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนี่ดูดีมีทรงเก็บชัยได้มากกว่าพอสมควรนะครับ เพราะว่าคุณภาพของตัวนักเตะสูงกว่าแบบเห็นได้ชัดนะครับ ขอเพียงแค่ให้เล่นอยู่ในมาตรฐานของตัวเองได้ก็พอนะครับ แม้ผลงานหลายนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยจะค่อนข้างแย่นะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังชนะและผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนทางกับเจ้าบ้าน อย่างนอริชเนี่ยที่อาการแย่นะครับไปกับอาการบาดเจ็บของแกนหลักนะครับ แต่ฟอร์มหนท้ายในลีกก็แพ้รวดนะครับ แล้วก็โดนทะลวงแนวรับนับไม่ถ้วนกว่า สิบหก ลูกเลยครับ ชนิดที่ยิงคืนใครไม่ได้เลยนะครับผม นับเป็นความล้มเหลวอย่างแท้จริงของทีมบ๊วยรายนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ ยังไงก็ต้องต่อเอเวอร์ตันสถานเดียวนะครับ ลุย คู่ที่สี่ครับ คู่สุดท้ายคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเดือดนะครับ แอสตันวิลล่านะครับ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่านะครับ ชนะหนึ่งแพ้สี่นะครับ นัดล่าสุดก็แพ้กับแมนยูครับ ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับผม ส่วนทางด้านของแมนยูเนี่ยก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ก็ชนะแอสตันวิลล่าไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับผม แอสตันวิลล่านี่เริ่มเขาเรียกว่าอะไรอาการเริ่มแผ่วนะครับ หลังจากแพ้ถึงสี่จากห้าเกมหลังนะครับ แต่ว่าสามจากห้านัดดังกล่าวเป็นการเสียท่าต่อทีมระดับท็อปนะครับ รวมถึงแมตช์ล่าสุดก็สู้กับแมนยูแบบไม่เป็นรองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในศึก เอฟ เอ ครับนะครับ เชื่อว่ากลับมาเล่นในถิ่น ถ้าหากยังรักษาทรงเดิมเอาไว้ได้ก็ยังมีลุ้นยาวๆนะครับ ประกอบกับฟอร์มปีศาจแดงไร้ความแน่นอนนะครับ โดยบุกชนะคู่แข่งได้แค่สองตลอดหกทริปที่ผ่านมานะครับ นอกจากนั้น แมนยูเนี่ยก็ยังมีคำถามในเรื่องสปิริตในทีมนะครับ ที่ยังเป็นประเด็น ที่คุยกันอยู่ในโลกนะครับ ตอนนี้เช่นเดียวกับ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ซึ่งรังนิกนี้ยังหาจุดลงตัวไม่ได้สักทีนะครับ ดังนั้นทุกนัดที่แมนยูในเต็ดลงสนามเนี่ยต้องบอกว่าลุ้นหนักกว่าทุกครั้งนะครับ ว่าจะออกมาในรูปไหนนะครับ ส่วนใหญ่จะออกมาในทางแย่ซะมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเลือกเชียร์บอลรองมองว่ามีโอกาสรับทรัพย์ได้นะครับผม ฉะนั้นเกมนี้ขอลองแอสตันวิลล่าครับ น่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะครับผม สี่คู่ที่ให้ไปวันนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางให้เพื่อนได้รับฟังกันนะครับผม เพื่อนๆคนนี้สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับ หรือว่ากดแอดไลน์มาที่ เอส แอล เอส สามสิบ นะครับ กดง่ายๆนะครับ คลิกได้ที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์เลยนะครับ มีอยู่สองลิงก์ครับ เลือกลิงก์ไหนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยกันนะครับ ลุย